เรารู้แล้วว่าเรามีฝาชีอยู่ มาฟังแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็โดนใจปึ๊กปึ๊กเข้าไปหลายๆเรื่องนะฮะแล้วก็เราก็ทราบว่าถ้าเราไม่ปรับฝาชีหรือระเบิดฝาชีเนี่ยเราก็ยังอยู่แค่นี้ แล้วก็ประกอบกับ case study ของพี่ๆเพื่อนๆนะครับทำให้เราได้ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้คนเดียว เรามีปัญหาเหมือนกัน ปัญหาต่างๆที่พี่ๆเพื่อนๆแชร์มาเนี่ย มันก็คล้ายๆกันแล้วเราก็จะได้เอากลับไปประยุกต์รวมถึงเทคนิควิธีการที่ดูเหมือน simple เทคนิคต่างๆที่เป็นเส้นผมบังภูเขาที่อาจารย์อัลเบิร์ตแนะนำเช่น อย่าเพิ่งไปบอกว่าแก้ยังไง ให้หยุดแล้วก็ฟังเขาก่อนแล้วก็จี้ไปที่เป้าหมาย ถามว่าเราเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างไหมใช่ ในการที่จะเข้าไปบอกว่าฉันคือ Mr. Fix It เราคิดว่าเราเป็น Mr. Fix It จริง ๆ แล้วต้องเปลี่ยนไปละ ก็ต้องเป็น you good you are great you เก่ง you ทำได้ เราแค่ ต้องการอะไรจากพี่อีกไหมจ๊ะ แค่นี้เองนะครับซึ่งจริงๆผมว่าพวกเราทุกคนทำอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าเราเลือกแก้เขาก่อนนะก่อนที่เราจะไปบอกว่าจะช่วยอะไรเขาอะแค่สลับกันนิดเดียวก็วันนี้ได้เลยเยอะครับ ขอบคุณอาจารย์อัลเบิร์ตพี่ๆทีมงานแล้วก็เพื่อนๆทุกคนมากครับ